จัดหนักจัดเต็มยกระดับความแรงปังทะลุจอกับละครเรื่องใหม่ของทางเชน 2561 เพราะมีข่าวมาแว่วๆให้จับตามองกันอีกละค่ะว่าพี่ฉอดสายทิพย์ผู้จัดมือทองแห่งบริษัทเชน 2561 เตรียมผลิตซีรีส์เลสเบี้ยนโดยเรื่องรากแก้วที่ก่อนหน้านี้ได้วางตัวไว้เจนี่ อัลภาชน์และนักแสดงหนุ่มหลุยส์ สก๊อตแค่สองชื่อนักแสดงนี้ก็สัมผัสได้ถึงความแซ่บความแรงความปังเพราะว่าทั้งสองเคยฟาดฟันกันมาแล้วในละครเรื่องเพลิงบุญพอได้ข่าวว่าจะกลับมาเชือดเฉือนกันอีกแฟนๆกรี๊ดดดเลยค่ะหลังจากนั้นไม่นานก็มีรายชื่อนักแสดงออกมาเสริมทัพความปังอีกครั้งคว้าเก้า สุภัสสราพลิกบทบาทครั้งสำคัญและนักแสดงหนุ่มพีช พชรร่วมแสดงอีกด้วยนักแสดงแต่ละคนปังใหม่ไหวแล้วค่ะแต่ก็น่าเสียดายเพราะเบื้องต้นนั้นมีข่าวลือมาว่าเจนี่ อัลภาชน์จะไม่รับเล่นเรื่องนี้คิดถึงฝีมือการแสดงของคุณแม่เจนี่เหมือนกันนะคะแต่ก็มีข่าวมาอีกว่าได้เล็งนักแสดงสาวคริส หอวังมารับบทบาทแทนแต่ไม่ว่ารายชื่อนักแสดงจะพลิกไปพลิกมาแต่พอเป็นผู้จัดอย่างพี่ฉอดสายทิพย์แล้วก็รับประกันความแซ่บค่ะ